สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับใน pluek gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น อาร์ โอ วี กันนะครับ นี่ครับก็เข้าไปเลยครับ ในโหมดปกติครับ ตอนนี้ก็เป็นนาฬิกายี่สิบห้าห้านาทีผมก็คงจะเล่นได้ไม่นานครับแต่มีแค่สองครับเปิด battle นะครับ อยากเล่นฮอกวอตส์ก่อนครับฮอกวอตส์ก่อนนะ ทีนี้อ่านว่าฮอกวอตส์แต่ผมชอบอ่านว่าฮอกวอตส์ รอแป๊บนึงครับเข้าเกม ก็รอแป๊บนึงครับ ผมก็ได้ทำการเติมเกมนะครับ ทีนี้เติมแล้ว เยอะดูมีแค่แปดเหลือแค่แปดบาท เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับมา เข้าร่วมครับ ก็รอกันไปก่อนนะ เหลือคนเดียวเนาะตอนนี้ผมมีคน เขาที่เขียนว่าขณะนี้คุณมีคะแนนผู้เล่น เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน คุณอาจได้รับบทลงโทษ หากคะแนนคุณต่ำกว่า หกสิบ นะครับ นะครับ ก็รอกันนะครับ อย่าทำให้มัน ตกนะครับไม่งั้นจะโดนนะครับ ก็ไม่มีคนกดนะครับ แล้วก็กดใหม่ครับ กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะครับ โชคร้ายของเราครับ ก็ต้องรอกันไปก่อนนะ มาแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ ก็เริ่มนะครับเริ่มแล้ว ผมก็ไม่ก็เล่นไม่เก่งอะไรนักหนา ก็อยู่ใน ผมเล่นเล่นลูบูระดับมืออาชีพนะครับ นี่ครับพูดมาปุ๊บก็มาเลยนะครับ ฮอกวอตส์นี่จะ สุ่มตัวละครให้เรานะครับ ตัวละครที่เรามีก็กดยืนยันนะครับ มีโท มี มีลูบู มีคินแนกมียอน มีแวนเฮลซิกนะครับ นี่ก็คือ skin ซิมซิมสันของ ของ ลูบูนะครับ นี่ก็คือ เอ่อ skin พื้นฐานของลูบูครับ ตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือไอริไอริกับบัตเตอร์ฟลายนัทเท่ครับ โอ้ เขาเอาแวน โอ้โหเขาเอาแวนเฮลซิง ดิสซินทูออฟ ผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับระดับ legend แต่ฝีมือเขา carry ได้เอ่อ ฝึกหัดแล้วเนี่ยนะครับ assassin ฝึกหัด นักสู้มืออาชีพนักสู้มืออาชีพ เอ่อ ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับ ผมก็มี skin แบบนี้แต่มันไม่ได้เป็นระดับอะไรโหดมากเพราะมันจะได้รับจากรางวัล login นะครับ ผมก็ยัง login ไม่ถึงของ ยังไม่ได้ทาร่าพูดง่ายๆครับยังไม่ได้ของทาร่าครับ ก็รอกันไปก่อนครับ รอไปกว่าเราจะจะเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมหกสาม เขาเก้าเก้ากันหมดผมหกสาม หกสาม เดี๋ยวของผมก็จะนำ ขอดูนะครับ เก้าแปดแล้วเนี่ยนำตัวนึงครับ เก้าเก้าแล้ว ร้อยดิ หนึ่งร้อยตัวนี้ครับนำเลย เนี่ยครับผมชอบตัวนี้นะครับนะคะคนเขาจะใกล้ เจ็ดผมจะมามาแซงก่อนนะ ตอนนี้ก่อนผมก็มีสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราอาจจะเล่นผมอาจจะไม่เล่นไม่จบเกมแบบเร็วจะหมดก่อนก็ได้นะครับ ไปเลยครับ ถ้ามันมีการกระตุก อะไรก็ขอไฟด้วยนะครับ เริ่มนะครับไปครับ เครื่องของผมมันจะกระตุกหน่อยนะครับเวลาเริ่มแรก ไปต่อครับ ดึง ไม่มีใครดึงโดนเรานะ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าเขาเลย ฆ่าเลยครับ ฆ่าแล้วครับ คิวหนึ่งครับ ใครฆ่าครับ โทโร่มูลาสครับผมข้าง ฆ่ามันก่อนครับ มาครับ มาครับ โอ้โอ้ ชิดชิด โอ้ตายนะครับ ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้อง ให้เพื่อนมาช่วยนะไม่งั้นเราจะตายผมนะครับ ผมก็ตายหนึ่งช่วยหนึ่งนะครับ ฝั่งเขา อ่าสองผมหนึ่ง ผมสองเขาหนึ่ง เขาจะดูนะรอ รอครับ รอครับอยู่นี่ครับ ดึงฮุกตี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 เนี่ยตี แล้วก็โอ้โหตายเลยนะ คินเด็กฝั่งเราก็ ดูท่าจะเก่งนะครับ ถ้าเสียงอะไรก็ขอรบกวนด้วยนะ ไปครับ ฆ่าเราครับ เราตายสอง ผมจะเริ่มลองเล่นนะ ไม่เล่นแล้ว คริสลิส ไม่โดนนะครับ เข้าไปในพุ่มไม้ครับ พอไม่ได้ ตู้สตัน ตามมาผมมาตามผมมา ดึงตีตี สตันไม่โดนนะ มันบังคับยากนะโทรโลมาครับ ดึง ดึง ดึงโอ้โห ลุมโดนลุมครับผมโดนลุม โอ้โหโดนสตัน ไปไกลๆเลย เออ ตาย ผมก็โดนฆ่าไปแล้วนะครับ ตายรอบที่สาม ใครฆ่าได้มั่ง โอ้เขาฆ่าห้ากันเขาฆ่าหนึ่งสาม ผมศูนย์ ตายสามช่วยสอง ฮ่าหนักใจครับ จังหวะนี้ก็ต้อง ทำใจ ปั๊บปั๊บ โอ้ผมโดนลุมผมโดนลุม ขอโทษครับ ก็ ยังโดนนะ ตายนะ ทีมเราฆ่าอีกแล้วแหละ ตายสี่ คลิปนี้ถ้าพูดไม่พูดอะไรมากก็ขออภัยนะครับ พี่ผมอยู่ครับ โอ้โดนฮุก ฮุกแล้วก็สตันแล้วก็ต้องหนี โดนอีกนะครับ ดรอแบท นี่แหละต่อไปนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นลูบูโหดอะไรนะ ผมมาเก็บ เอาคะแนนครับ ไปครับไปต่อครับ เราจะมาฮุกกัน ไม่มีตัวอะไรครับ เราต้องจังหวะนี้เราต้องคุมนะ เตรียมฮุกครับ ช่วยย้อนครับ ฮุก ฮุกไม่โดนฮุกไม่โดนฮุกไม่โดน เราเสียจังหวะในการฮุกนะครับ เราแพ้ครับ โรส ฮะ แพ้ ฟรีฟรี เนี่ยบวกหนึ่งสู้มืออาชีพเลขสิบห้า บวกยี่สิบสองบวกสองร้อย อี พี หนึ่งร้อยพึกจีจีถ้าใครจะมาเอ็กก็เอ็กได้นะครับ ต่อไปครับ ก็รอไปนะครับ ก็รอให้ตรงนี้มันเสร็จก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ เตรียมเลยนะครับ ดูนะครับผม เขียนอะไรก็ไปแป๊บนึง ไปต่อแล้ว คลินิกได้ เอ็ม วี พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์นะครับ อย่ากด unsub นะครับ คลิปนี้ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ